ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางสาวนาราภรณ์ คำน้อม เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปี ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านโป่งว่า จังหวัดเพชรบูรณ์ สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนวิทยานุกูลนารี จังหวัดเพชรบูรณ์ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี หลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ด้วยเกียรตินิยมอันดับสอง ประวัติการทำงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นครูสอนพิเศษ กวดวิชา อินจิเนียร์ จังหวัดสระบุรี ปัจจุบันบรรจุในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี ทำหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยและคัดกรองนักเรียนในตอนเช้า เจ้าหน้าที่จัดซื้อจัดจ้าง ครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับหนึ่ง ชุมนุมสิ่งประดิษฐ์คณิตศาสตร์
ภาระหน้าที่การสอน วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ หก คุณครูประจำชั้น มัธยมศึกษาปีที่ สอง ห้องหนึ่ง รวมชั่วโมงในการสอน ยี่สิบห้า คาบต่อสัปดาห์
การปฏิบัติตน ประกอบไปด้วย หก ตัวชี้วัด ดังนี้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามีการแสดงออกและสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ เชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา มีสัมมาคารวะ อ่อนน้อมถ่อมตนต่อเพื่อนร่วมงาน ปฏิบัติตนเหมาะสมกับผู้ปกครองและบุคคลอื่น เป็นกำลังขับเคลื่อนระบบการศึกษาให้มีคุณภาพและพัฒนาประเทศชาติให้ก้าวหน้า ปฏิบัติตามกฎระเบียบ หลักเกณฑ์ และกฎหมายของข้าราชการอย่างเคร่งครัด ตัวชี้วัดที่สอง คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้ายึดหลักพรหมวิหารสี่ ดำเนินชีวิต ดำรงตน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ขนบธรรมเนียม ประเพณี ยินดีให้ความร่วมมือกับผู้ปกครองนักเรียนและชุมชน ในการจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา พร้อมจัดกิจกรรมในห้องเรียนและรายงานผลการจัดกิจกรรมให้ผู้บังคับบัญชาทราบอยู่เสมอ เข้ากิจกรรมเสาธงทุกเช้า และแต่งกายด้วยชุดผ้าไทยตามขนบธรรมเนียม ให้บริการผู้ปกครองอย่างเต็มใจ ตัวชี้วัดที่สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครูที่มีการพัฒนาตนจนเป็นที่ยอมรับ มุ่งหวังความเจริญก้าวหน้าในวิชาชีพ เห็นคุณค่าของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอ และมีการมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพื่อบรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ เข้าร่วมประชุมเกี่ยวกับการศึกษาอยู่เป็นประจำ พร้อมทั้งบันทึกสรุปผลการเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อนำมาพัฒนาตนเอง พัฒนาผู้เรียน และรายงานผลให้ผู้บริหารทราบอยู่เสมอ ข้าพเจ้ามีความศรัทธาในวิชาชีพครู และดำรงตนด้วยความสุภาพอ่อนน้อม เป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และชุมชน ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติงานต่างๆที่ทางโรงเรียนได้รับมอบหมาย และร่วมมือกับคณะครู และทำกิจกรรมด้วยความเต็มใจ มีการนำความรู้ ความสามารถของตนเองมาพัฒนานักเรียน ชุมชน ได้โดยใช้วิธีการสอนหลากหลายวิธี อาทิเช่น บี พี แอล ซี บี แอล การใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ การสอนผ่าน Google Meet ประพฤติตนเป็นสมาชิกที่ดีในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตัวชี้วัดที่สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาสอดแทรกในใบงานของนักเรียน ให้ความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ ดำเนินชีวิตตามทางสายกลาง ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเข้าสอนตรงเวลาและเต็มเวลา โดยจัดกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดทำและหาสื่อการสอนเพื่อให้เกิดรูปธรรมกับความเข้าใจของนักเรียน รวมทั้งสื่อเทคโนโลยี ข้าพเจ้ารู้และตระหนักในหน้าที่ โดยมีการจัดทำแผนพัฒนาตนเอง มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ สะท้อนปัญหาในการจัดการเรียนการสอน เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาต่อไป ข้าพเจ้าพยายามเรียนรู้และศึกษาผู้เรียนเป็นรายบุคคล และมีการออกเยี่ยมบ้าน เก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล และมีการจัดทำแบบวิเคราะห์ผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ มีความยินดีในการช่วยเหลือให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จอย่างเต็มความสามารถ ตัวชี้วัดที่ หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดหลักประชาธิปไตยในการจัดการเรียนการสอนอยู่สม่ำเสมอ พยายามศึกษาหาความรู้เพื่อนำมาผลิตสื่อการสอนและพัฒนาวิชาชีพต่อไป ประพฤติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคมและให้ความช่วยเหลือให้คำปรึกษาเพื่อนร่วมงานด้วยความเต็มใจ ยอมรับความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน และทุ่มเทในการทำงานอย่างเต็มที่จนเป็นที่ประจักษ์ ด้านที่สอง การปฏิบัติงาน ประกอบไปด้วย หก ตัวชี้วัด ดังนี้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจัดทำการเรียนการสอน วางแผนการจัดการเรียนการสอน จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ในทุกปีการศึกษา และสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ผลิตสื่อการสอนที่ทันสมัย ทำให้นักเรียนเข้าใจเนื้อหาอย่างเป็นระบบ มีสีสันสวยงาม ดึงดูดความสนใจของนักเรียน ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนโดยการบูรณาการการจัดการเรียนการสอนหลากหลายวิธี อาทิเช่น พี บี แอล ซี บี แอล และการใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูเป็นเพียงผู้แนะนำใช้เทคโนโลยีการศึกษา ให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการดูคลิปจาก YouTube บ้างบางสัปดาห์ และใช้ Google Meet ภายใต้การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในการจัดการเรียนการสอน ในการวัดและประเมินผล ข้าพเจ้าประเมินนักเรียนตามที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนด อันได้แก่ แบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน การวิเคราะห์อ่านเขียน การประเมิน เอส ดี คิว เป็นผลให้นักเรียนมีผลการทดสอบ โอเน็ต ที่ดีขึ้น ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น นักเรียนมีพัฒนาการในด้านร่างกาย สังคม อารมณ์ เหมาะสมตามวัย นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังให้ความสำคัญในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เพื่อปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน ตัวชี้วัดที่สอง การบริหารการจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าใส่ใจบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียน ทำให้นักเรียนมีความสนใจในการเรียนการสอน โดยมีการปรับปรุงและพัฒนาบริบทของห้องเรียนให้สวยงามอยู่เสมอ ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนอย่างเคร่งครัด วิเคราะห์ข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล เป็นรายงานการเยี่ยมบ้าน และรายงานการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล ข้าพเจ้าให้ความสำคัญในการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่นักเรียนเสมอ สร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และเป็นสมาชิกที่ดีให้แก่นักเรียน ตัวชี้วัดที่สาม การพัฒนาตน ข้าพเจ้าเข้าร่วมการอบรมที่เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ สามารถนำมาพัฒนาความรู้ความสามารถของตนเองอยู่เสมอ และรายงานการอบรมเสนอต่อผู้บังคับบัญชาการ ตัวชี้วัดที่สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ในการจัดกิจกรรมตามที่ได้รับมอบหมาย เพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกัน โดยยึดหลักการทำงานดังนี้ วัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรม ลำดับงาน โดยรวบรวมไว้ในการประเมินตนเอง หรือ เอส เอ อาร์ ประจำปีการศึกษา ในการพัฒนาทีมงาน ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกองค์กร จัดทำเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ในวงการศึกษา โดยที่มีเกียรติบัตรที่ผู้อบรมได้รวบรวมไว้ข้างต้น ตัวชี้วัดที่ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความเต็มใจในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย อันได้แก่ เจ้าหน้าที่จัดซื้อจัดจ้าง และการบัญชี
ตัวชี้วัดที่ หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ใช้สื่อมัลติมีเดีย เพาเวอร์พอยต์ ใช้ ไอแพด ในการสอน นอกจากนี้ยังมีการนำโปรแกรมที่สนับสนุนการศึกษามาใช้ในการสร้างสื่ออีกด้วย ได้แก่ แคนวา เป็นโปรแกรมสำหรับการสร้างเครื่องมือการนำเสนอหลากหลายรูปแบบ Google Meet เป็นโปรแกรมที่ช่วยให้ผู้สอนสอนออนไลน์ได้สะดวก Random Name Picker เว็บไซต์ที่ใช้ในการสุ่ม Flippity ดอท เน็ต เป็นเว็บในการสร้างเครื่องมือในการสอน